ครับมอบให้ลุงและก็ทีมงานทนายทุกท่านด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจนะครับให้เป็นกำลังใจขอบคุณนะครับ
หันหน้า อย่างนี้นะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับทั้งหมดเลยนะครับ
เดินทาง
ได้ทุกคนนะครับ ได้ทุกท่านนะครับ
ได้ทุกท่านเลยนะครับ
ท่านเลยนะครับ
จะมอบให้ทุกท่านเลยนะคร
ดอกไม้ ครับ
เพื่อัเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ
บ
โอ้โห อ่า
โอ้ยมีแต่ช่อสวยๆเลยนะครับ
ว้าวนะครับ นะครับ ได้ทุกช่อเลยนะครับได้ทุกท่านเลย
โอ้ คร
<laughs>
ครับ
ับ
ส่วนที่เกินมามอบให้กับลุงพลกับหัวหน้าด้วย
ครับ มีสีแดงนะครับว้าว
โอ
ถูกใจเลยนะครับนะ
้
เข้ามาต่อยนะครับ
เออ เออ
มีอีกนะครับมอบให้ลุงเป็น2ช่อเลยนะครับเป็นกำลังใจให้
อ๋อ
ช่อเลย
ลุงนะครับ
ก็ให้ป้าด้วยนะครับ
โอ้
นะฮะ
ว้าวว้าว
โอ้โหภาพนี้นะครับ งดงามจริงๆ
ครับ
อืม
ครับพรุ่งนี้ก็มีอีกครับ
ก็ <coughs> วันนี้ก็ ทนายฝ่ายจำเลยคือทั้งทนายลุงพลและทนายป้าแตน ได้ซักค้านพยานโจทก์ปาก แม่น้องชมพู่ จนจบสิ้นหมดแล้ว ก็ได้ความว่า เวลาที่น้องหายที่แท้จริง เขาก็ไม่ทราบ แล้วก็ไม่พบ DNA ในศพน้องชมพู่ นอกจากไม่พบ DNA แล้ว ก็ไม่พบการกระทำชำเรา และก็ไม่พบ การประทุษร้าย ต่อร่างกายของน้อง นอกจากนี้แล้วก็ การชันสูตร ศพรอบแรกโรงพยาบาลดงหลวง ก็ไม่ปรากฏว่าเส้นผมถูกตัดไป รวมทั้งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ก็ไม่พบเส้นผมถูกตัดไป ครับส่วนโรงพยาบาลตำรวจ เป็นโรงพยาบาลที่3ในการชันสูตรศพนั้นไม่ได้กล่าวถึงเส้นผมในการชันสูตรศพ ครับ แล้วโดยภาพรวมก็คือว่า แม่น้องชมพู่ ไม่เห็นไม่ยืนยัน แล้วก็ไม่มีใครเห็นว่าใครอุ้มน้องไป นอกจากนี้ก็ยังเบิกความตอบฝ่ายเราว่า ก่อนเกิดเหตุก็ไม่มีความขัดแย้งถึงจะอาฆาตมาตร้าย ฆ่าแกงน้องได้ ในทางตรงกันข้าม ป้าแตนกลับเป็นผู้ดูแลน้องเป็นบางครั้งบางคราว เป็นผู้เลี้ยงดูจึงเชื่อว่าไม่มีความอาฆาตมาตร้ายเลย ตรงกันข้ามมีแต่ความเอ็นดูมีแต่ความสนิทสนมกันครับโดยรวมมีเท่านี้สำหรับวันนี้
โอ้ข่าวดีมากเลยนะครับ
ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการไปกับปลาส้มหรือไม่อย่างไรเชิญท่านทนายสงกาครับ
ครับ ก็ เรื่องประเด็นของ ปลาส้มเลยนะฮะ เรื่องปลาส้มนี่ก็คือในส่วนของพยานที่สืบ <coughs> ก็มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะไปกับปลาส้มงานน้องแล้วก็เสียชีวิตไปก็เป็นไปได้นะครับ ประเด็นนี้นะส่วนรายละเอียดก็อยู่ในสำนวนศาลนะก็เปิดเผยอะไรไม่ได้นะฮะ ส่วนต่อไปก็คือวันนี้ก็คือสืบพยาน แม่น้องชมพู่จบแล้วนะฮะทนาย ซักค้าน ปากแม่ชมพู่จบแล้ว ทั้งทนายทั้งตัวโจทก์เองทั้ง ต้องทนายจำเลยที่1ที่2ซักค้านจบ ได้การโจทก์ก็ถามจริงแล้ว แล้วก็โจทก์ร่วมก็ถามจริงเรียบร้อยแล้วนะในส่วนของแม่ชมพู่ก็ถือว่าสืบจบปากวันนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็มีอีกหนึ่งวันที่ต้องสืบพยานโจทก์ต่อนะพรุ่งนี้ก็เป็น จะต้องสืบพยานเด็กนะฮะเด็กทั้งหมดนะ ก็จะมี นะ ก็มี4ท่านนะฮะก็ ไม่เปิดเผยนะครับ แต่ว่าเป็นพยานเด็กพรุ่งนี้ก็จะดำเนินการสืบพยานตามเวลาที่ศาลกำหนดไว้ก็คือตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ ส่วนสืบพยานเสร็จแล้วเข้ามาแถลงทีหลังนะครับครับผมประมาณนี้นะครับ
ก็เป็นการเพิ่มเติมบางส่วนว่าการเสียชีวิตของน้องน่ะ ลุงพลกับป้าแตนไม่ได้ประโยชน์อะไร นะครับ แล้วก็เป็นจุดหลักๆที่เราพยายามจะ กระจายข้อจริงหรือเน้นให้ศาลท่านเห็น แล้วก็ เพื่อว่าประโยชน์นะครับข้อจริงให้ครบถ้วน เราก็เชื่อว่าในความยุติธรรมอีกหลายเดือนนะครับหลายเดือน พรุ่งนี้ก็จะเป็นพยานเด็ก ทั้งวัน ครับ ก็ให้ FC วางใจนะครับวางใจก็ไม่ถึงกับว่าอะไรแต่ว่า ก็มีความละเอียดขึ้นวันนี้ได้พูดต่อหน้าศาลแล้วแล้วก็แม่น้องชมพู่ก็ไม่ได้ยืนยัน ว่า จำเลยของเรา เป็นคนร้ายครับ
เพิ่มเติมนั่นมีครับคือสรุปแล้ววันเนี้ยทางแม่น้องชมพู่ ไม่มีเหตุไม่ยืนยันเหตุมูลเหตุจูงใจใด ๆ ว่าลุงพลหรือป้าแตนได้เป็นผู้กระทำความผิดไม่มีพยานหลักฐานใด ๆ และไม่มีมูลเหตุใด ๆ เป็นเหตุจูงใจให้ทางจำเลยเนี่ยที่จะกระทำความผิดต่อน้องชมพู่ คือทนายของเราได้ซักอย่างละเอียดถึงมูลเหตุจูงใจต่างๆ แต่ก็ไม่ยืนยันมูลเหตุใดๆครับ ก็ขอให้ FC เนี่ยสบายใจในจุดนี้หน่อยนะ
ครับ
มีใครถามอะไรไหมครับ วันนี้มีอะไร
จะมีนัดสืบมีอะไรอีกคราวหลังนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
ก็ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้สืบต่อ
ต่อจากพรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็สืบพยานเด็กนะ
ต่อจากนั้นมีอะไรไหมครับ
ครับก็พรุ่งนี้ก็คือเช้าจดเย็นนะทั้งหมดพยานเด็กทั้งหมดเลย
ครับผม ครับ
พรุ่งนี้นะฮะเป็นเด็กคือการสืบพยานเด็กต้องมีนักจิตวิทยานะจิตวิทยาสืบผ่านนะ
ครับ ครับผม
ก็สืบเสร็จก็ค่อยมาแถลงรายละเอียดนะฮะครับผมครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้
ขอบคุณครับครับ
มีครับ คุณลุงพลมีอะไรแถลงนะครับมีอะไรพูดไหม
ก็
ก็
ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่สำนวนนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ทางทนายก็ได้แถลงไปหมดแล้วนะครับ ก็เราต้องให้ความเคารพ เหมือนเดิม
คือเคารพศาลท่านการพิจารณานะฮะก็ การเสนอข่าวก็ให้ระมัดระวังนะให้ระมัดระวังเหมือนอย่างที่ให้ข่าวเมื่อวานนะครับ
ครับ
ก็ให้ดูแลทุกท่านนะช่วยกันดูแลนะฮะเรื่องการเสนอข่าวครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้ทุกท่านนะครับ ดอกไม้และกำลังใจขอบคุณนะครับ
เรื่องดอกไม้เอาขอบคุณก่อนนะเจ้าของดอกไม้เป็นใครนะ ทั้งหมด
จอย
เชียงใหม่ครับ จากเชียงใหม่นะฮะ
2 วันเลยนะครับวันนี้กับพรุ่งนี้
ท่านนะฮะดอกไม้ให้คนละช่อท่านลุงพลได้สองช่อ
โอเคครับขออนุญาตจบคลิปนี้
นะฮะท่าน
สวัสดีครับ
ทั้งคุณจอยแล้วก็อยู่ที่นี่ด้วยทุกท่านนะฮะที่เป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงานทนายด้วยให้ลุงพลด้วยนะครับในส่วนของทีมงานทนายก็ดำเนินคดีเต็มที่นะฮะก็ว่าไปตามพยานหลักฐานที่มีก็สู้คดีให้เต็มที่ ในส่วนคดีนะทำหน้าที่เต็มที่นะ ทั้งทีมงานนะครับนะและขอบคุณคุณจอยนะที่มอบดอกไม้ ให้ทนายและก็ลุงพลทุกท่าน นะ อีกครั้งหนึ่งครับผม
รวมทั้ง FC ที่นี่ด้วยนะครับ
ช่อนึงก็ขอให้รวย10 ล้านช่อขอให้รวย10 ล้านแล้วกันนะครับ
รวมทั้ง FC อยู่หน้านี้นะก็ให้รวยๆกันทุกคนนะครับครับผมครับ ก็ หมดแล้วนะฮะ ครับผมขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้ก็นี่นะครับเนาะ
เดินเข้าไปด้านในใหม่นำรถออกมานะครับ
ลุงครับขอภาพนิ่งครับ
จบสำหรับ ขออนุญาตยืน
สวัสดีครับ
บังเจ้า
สู้นะคะลุงพลสู้นะเจ้า
ก็ วันนี้โอเคคลิปนี้นะครับก็จบแล้วนะครับคลิปนี้ก็ ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ